เมื่อเด็กสาวที่ทำอะไรก็มีแต่ความโชคร้าย เธอได้หลุดเข้าไปในดินแดนแห่งความโชคดี
วันนี้
KKMovie ขอเสนอการ์ตูนเรื่อง Luck ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว ก็ไปค้นหาความโชคดีกันณซัมเมอร์แลนด์บ้านพักพิงเด็กหญิงแฮเซล เด็กนิสัยดี ซึ่งเธอได้เอาเครื่องรางของขลังมาให้แซมดู พี่สาวคนสนิทที่มีแต่ความโชคร้าย ซึ่งวันศุกร์ที่จะถึงแฮเซลจะมีพ่อแม่บุญธรรมมารับเธอไปเลี้ยง แต่ว่าเครื่องรางมันยังขาดแคลนเหรียญนำโชคอยู่ จากนั้นผู้ดูแลก็เข้ามาบอกกับแซมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เธอจะได้ออกไปอยู่ตัวคนเดียว เพราะตอนนี้เธออายุครบ 18 ปีแล้ว มันก็เลยทำให้แซมเป็นกังวลมากๆเลย กับการที่เธอจะได้ออกไปใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว ทั้งๆที่เธอยังไม่พร้อมที่จะไปจากที่นี่ ทั้งสองกอดกันเพื่อบอกลา จากนั้นผู้ดูแลก็ขับรถไปส่งเธอที่บ้านหลังใหม่ ระหว่างทางแซมหยิบรูปขึ้นมาดู เธอเข้ามาอยู่ในที่นี่ตั้งแต่เด็ก และผูกพันกับที่นี่มากเลยล่ะค่ะ ตลอดเวลาที่เธออยู่ที่นี่ ไม่มีครอบครัวไหนเลยที่มารับเธอไปเลี้ยง ไม่นาน เธอก็มาถึงบ้าน คนดูแลเอากุญแจให้เธอ แต่เธอก็ซุ่มซ่ามทำกุญแจตกลงท่อระบายน้ำเสียงั้น แต่โชคดีที่ยังมีกุญแจสำรอง เด็กสาววัย 18 เริ่มต้นใช้ชีวิตตัวคนเดียวในวันแรก แต่วันแรกของเธอก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เธอโดนเตียงหนีบแล้วล่ะค่ะทุกคน และพรุ่งนี้เธอก็ต้องออกทำงานวันแรก ต้องรีบนอนแต่หัววันหน่อย เธอสะดุ้งตื่น พร้อมดูเวลา เอาเฮ้ย ไม่กี่นาทีก็จะ8 โมงแล้วนี่ แซมต้องรีบเข้าไปอาบน้ำ แต่ด้ามไม้ถูก็ดันมาขัดกับลูกบิดอีก แต่โชคดีที่เธอยังหาทางออกมาได้เธอมาปิ้งขนมปังดูเหมือนอะไรก็ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่
พอ แต่
ดวงซวยแต่เช้าเลยนะเรารีบวิ่งลงมาจับจักรยาน
แซม
แต่ยางก็เกิดดันเหี่ยวอีกเอาสูบมาสูบ
เธอ
แต่โอ๊ยอะไรก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เลย แต่เธอก็แก้สถานการณ์ที่เร่งรีบแบบนี้ได้ทุกครั้ง แซมมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทันเวลาเป๊ะ งานวันแรกของเธอ ซึ่งหัวหน้าสั่งให้เธอไปจัดของเข้าสต็อก แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอทำให้ทุกอย่างเละตุ้มเป๊ะไปหมด ข้าวของกระจัดกระจายเต็มพื้นเลยผู้จัดการก็ใจดีนะคะ
แต่
หาแผนกที่เหมาะสมให้แก่เธอเก็บรถเข็นเหมาะกับเธอที่สุด
เก็บ
หลังจากที่เธอเลิกงาน แซม เธอก็แวะมาที่บ้านพักพิงเด็กเธอก็ได้รู้ว่าพ่อแม่ที่จะมารับแฮเซลได้ยกเลิกโดยไม่มีกำหนดน้อง
และ ได้
ได้แต่แอบมานั่งร้องไห้คนเดียว แซมเข้ามาปลอบใจน้อง ว่าถึงยังไงซะ น้องต้องได้เจอกับครอบครัวใหม่แน่นอนหรือมันอาจจะเป็นอาทิตย์นี้ก็เป็นได้
หรือ
น้องก็ยังพอมีความหวัง แซมต้องหาเหรียญมาให้เธอให้ได้ เพราะนั่นเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดีชิ้นสุดท้าย
มัน
หลังจากนั้นแซมก็ได้มานั่งกินขนมที่ริมถนนและมีแมวดำตัวหนึ่งเดินมานั่งข้างๆ
และ
เธอเลยแบ่งขนมครึ่งหนึ่งของเธอให้กับเจ้าแมวนั่น เจ้าแมวมันมองเธอแล้วค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ ขนมเนี่ยหอมจังเลยเฮ้ยหม่ำซะเลยโอ้โห รสชาติแซ่บอยู่เด้ล่ะแล้วแซมเธอก็เริ่มปรับทุกข์ให้กับเจ้าแมวฟังแฮเซลน้องสาวของเธอเกือบจะได้รับอุปการะอยู่แล้วเชียวแต่สุดท้ายมันก็ล้มเหลวแต่วันอาทิตย์นี้จะมีครอบครัวใหม่มาเธออยากจะให้แฮเซลโชคดีอีกครั้งถ้าฉันได้รับความโชคดีนั่นฉันจะยกให้แฮเซลทั้งหมดเลยแหละเธอจะได้ไม่ต้องมาใช้ชีวิตโดดเดี่ยวคนเดียวแบบฉันไงล่ะพอเจ้าแมวดำกินเสร็จมันก็รีบวิ่งไปทันทีพอแซมเก็บผ้าของเธอเธอก็ได้เห็นเหรียญที่เจ้าแมวทำตกอยู่บนพื้นเธอก็เลยนึกถึงคำพูดของเฮเซลว่าหาเหรียญให้เจอแล้วหยิบมันขึ้นมาทั้งวันจะมีแต่ความโชคดีแซมได้หยิบมันมาใส่กระเป๋าแล้วเดินกลับบ้านเช้าวันต่อมาแซมทำอะไรก็เหมือนจะโชคดีไปซะทุกอย่างด้วยความสงสัยเธอเลยทดสอบดูเธอใช้มือหนึ่งจับขนมปังแล้วอีกมือจับเหรียญแล้วเธอก็ได้วางขนมปังลงบนจานเออเว้ยมันใช้ได้ว่ะและพอเธอลองวางเหรียญไว้แล้วลองมาวางขนมปังอีกทีเหรียญนี่มันใช่เหรียญนำโชคจริงๆด้วยเฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะคุณผู้ชมเธอรีบโทรกลับไปที่บ้านพักพิงบอกว่าตอนเย็นเธอจะไปหาแฮเซลและมีของไปเซอร์ไพรส์เธอด้วยแต่ห้ามบอกเธอก่อนนะและดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะทำงานได้ลงตัวเป๊ะหยิบจับอะไรก็ราบรื่นไปหมดจนหัวหน้าถึงกับอึ้งเลยทีเดียวแหละใกล้เลิกงานเธอก็ได้มาเข้าห้องน้ำแต่แซมเธอก็ดันทำเหรียญตกลงไปในฐานคลี่เธอหาทางไปเอาเหรียญแต่เหงื่อของเธอก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ หมดสิทธิ์แล้วละสิงานนี้เธอทำไมเป็นคนที่โชคร้ายมากมายขนาดนี้นะแซมขากลับแซมก็ได้พบกับเจ้าแมวตัวเดิมซึ่งเธอก็ได้บ่นให้มันฟังว่าอุตส่าห์ได้ของดีมาว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์แฮเซลอยู่แล้วเชียวแต่เหรียญนั่นมันดันตกไปที่ฐานคลี่พอเจ้าแมวได้ยินแบบนั้นเธอทำเหรียญฉันตกฐานขี้หรอก็พูดภาษาได้เฉยเลยแซมถึงกับงงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายพูดได้หรอเนี่ยเธอเหลือบไปดูที่ปลอกคอของมันทำให้รู้ว่าแมวตัวนี้มอบเหรียญให้กับเธอแซมอ้อนวอนขอเหรียญกับมันอีกครั้งเพื่อจะเอาไปให้น้องสาวแต่เจ้าแมวก็วิ่งหนีไปแบบดื้อๆเธอก็ได้วิ่งตามเด็กสาวตื้อสุดๆต่อให้มีอุปสรรคมาขวางหน้าเธอก็ไม่ยอมเธอต้องขอเหรียญอีกอันเพื่อไปให้แฮเซลให้ได้ส่วนเจ้าแมวเหมียวก็ไม่ยอมถ้าคิดว่าแน่ก็ตามมาให้ทันนะและแล้วแซมเธอก็แอบเห็นเจ้าแมวกำลังทำอะไรงุ้มงิมงุ้มงิมและมันก็ได้กระโดดลงไปยังแสงสีเขียวแซมไม่รอช้าเธอตัดสินใจกระโดดตามมันลงไปเลยฮ่าฮ่า มันมาโผล่อีกมิติหนึ่งพอเจ้าแมวเห็นว่าเธอตามมาถึงกับตกใจปัดโธ่เกินไปแล้วหัวหน้า เจ้าแมวถามว่าเธอเป็นบ้าอะไรถึงตามฉันมา แซมเลยถามย้อนคืนว่าแล้วนายล่ะเป็นแมวภาษาอะไรทำไมถึงพูดได้ก็ฉันน่ะเป็นแมวสกอตนำโชคไงล่ะไม่จริงมั้งแมวดำไม่ใช่แมวนำโชคก็อยู่ในสกอตแลนด์น่ะเขาเชื่อว่าแมวดำน่ะเป็นแมวนำโชคนะซึ่งเจ้าแมวตัวนี้มันก็ชื่อบ๊อบมันถูกส่งไปให้ทำภารกิจบนโลกมนุษย์และเผลอทำเหรียญหล่นตอนกินอาหารที่แซมแบ่งให้ซึ่งมันเป็นเหรียญป้องกันโชคไม่ดีบนโลกมนุษย์ทำให้ทั้งสองเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายทั้งสองก็ตกลงกันได้คือแซมต้องการเหรียญเพื่อไปให้แฮเซลบ๊อบบอกมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะเพราะเหรียญต้องถูกส่งกลับคืนแต่ปัญหามันก็คือเหรียญกลับหายนี่สิแซมเลยเสนอว่าถ้างั้นก็เอากระดุมไปแทนสิจะบ้าเหรอถ้าฉันไม่มีเหรียญคืนน่ะถ้าโดนจับได้ฉันโดนเนรเทศออกไปเลยนะแซมบอกถ้างั้นเธอพาฉันไปที่โรงเก็บเหรียญสิเธอจะขอแค่เหรียญเดียวใช้เสร็จเธอจะเอามาคืนและจะรีบออกไปจากที่นี่เมื่อไม่มีทางเลือกบ๊อบก็เลยยอมตกลงกับแซมด่านแรกก็คือต้องยอมคืนเหรียญกลับซึ่งมีกัปตันคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ข้างบนทั้งสองวางแผนกันว่าบ๊อบจะไปทวงเวลาชวนกัปตันคุยแล้วจะใส่กระดุมไปที่เครื่องส่งกลับส่วนแซมลอดเข้าไปทางด้านในสุดท้ายทั้งสองก็ทำได้สำเร็จและลำดับต่อไปบ๊อบต้องพาแซมไปหาเสื้อผ้าเพื่อปลอมตัวให้กลมกลืนบ๊อบได้พาแซมมาที่ตู้ล็อกเกอร์ของเพื่อนซีซึ่งบ๊อบได้จกเอาชุดของเจอรี่มาให้เธอใส่ทันใดนั่นเองบ๊อบถูกสองสาวจับได้ว่าทำไมถึงเข้ามาในนี้ได้ทั้งๆที่มันไม่ใช่ห้องสำหรับแรบบิคอนแซมใส่ชุดแรบบิคอนเข้ามาช่วยไว้ทันพอดีและบอกกับสองสาวว่าฉันให้บ๊อบเนี่ยเป็นไกด์นำทางแห่งดินแดนนำโชคให้ฉันเองแหละทั้งสองสงสัยว่าแล้วทำไมเธอตัวสูงจังสูงกว่าแรบบิคอนทั่วไปซะอีกเธอมาจากไหนกันเชียว คือว่าเธอมาจากลัตเวียใช่คนลัตเวียเขาตัวสูงมากเฮ้ยเกือบถูกจับได้แล้วไหมล่ะแต่ทุกอย่างก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีบ๊อบพาแซมมาชมดินแดนนำโชคโอ้โหดินแดนแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยบ๊อบได้พาแซมมาหาเจอรี่ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่องเกี่ยวกับการทำเหรียญแถมยังเป็นเพื่อนซี้สุดๆของบ๊อบอีกด้วยนะบ๊อบแนะนำให้ทั้งสองรู้จักกันพร้อมบอกกับเจอรี่ว่าเธอชื่อแซมมาจากรัสเวียฉันเลยยืมเสื้อนายให้ใส่ไปก่อนเจอรี่บอกว่าขั้นตอนการเก็บเหรียญน่ะมันไม่ได้ยากอะไรสักหน่อยและก่อนเข้าไปบ๊อบก็ได้เตือนแซมว่าเธอน่ะไม่ใช่รัสเวียนะเธอเป็นมนุษย์ที่โชคร้ายสุดๆหายห่วงได้เลยนะเจอรี่บอกว่ามันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ฉันทำได้สบายอยู่แล้วล่ะแค่นั่งเก้าอี้แล้วก็ถือเหรียญพอฉันได้โอกาสนะจะขโมยมันมาโอเคพอแซมเข้ามาข้างในเจอรี่ก็เรียกให้เธอมานั่งเก้าอี้ข้างๆขั้นตอนแรกก็คือการขัดเหรียญนั่นไง ของกล้วยกล้วยไม่เห็นมีอะไรยากเลย แค่นั่งบนเก้าอี้เหรียญมาขัดให้เงาวับแล้วก็ส่งคืนหาโอกาสขโมยเหรียญรอบนี้ละต้องเอามันให้ได้
หยิบ แซม
พอเธอหยิบปุ๊บ มันดันเป็นกระดุมเฉยเลยเฮ้ย เด็กสาวเธอไม่ยอม รีบเบรกขอกลับไปเอาอันใหม่ แต่มันก็ทำให้ทุกอย่างพังหมดแถมกระดุมก็ถูกส่งกลับคืนไปที่โรงเก็บเหรียญโมโหจัดๆ
แถม บ๊อบ
ฉันบอกเธอแล้วไง เธอไม่ใช่ลาสเวีย เธอเป็นมนุษย์ที่โชคร้ายสุดๆมันจบแล้ว
มัน
เธอต้องกลับไป แต่แซมก็บอกว่าเราตกลงกันแล้วนี่ เมื่อฉันได้เหรียญแล้วฉันจะกลับจู่ๆ เจอรี่ก็โผล่เข้ามา ถามว่าเธอต้องการเหรียญงั้นเหรอ เด็กสาวเลยเล่าความจริงให้ฟังว่าบ๊อบได้ทำเหรียญหล่นหาย ตอนที่กินอาหารที่ฉันเป็นคนเอาให้น่ะ แล้วฉันก็เก็บเหรียญได้ แต่ฉันก็ได้ทำมันตกลงฐานคลี่และอีกอย่างฉันก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่แรบบิคอนเจอรี่บอก
และ เจอ
ถ้าพวกเธอโดนจับได้ต้องซวยแน่ๆ และบ๊อบอาจจะโดนเนรเทศไปอยู่ในดินแดนแห่งความโชคร้าย แซมเลยเกิดความสงสัยว่าที่นี่นะดินแดนแห่งความโชคร้ายด้วยหรอ
มี
มีสิ อยู่อีกครึ่งหนึ่งของดินแดนแห่งความโชคดี ดินแดนแห่งความโชคดีอยู่ด้านบน ส่วนดินแดนแห่งความโชคร้ายอยู่ด้านล่างของเรานี่เองเจอรี่บอกว่า
เจอ
แต่ก่อนถ้ามีใครทำเหรียญหล่นหายบนโลกมนุษย์ พวกเราจะส่งหุ่นยนต์กระต่ายไปตามหาที่นั่น แล้วเจอรี่ก็พาพวกเขามายังห้องคิดไอเดียโชคดี ที่นี่มีโชคดีทุกแบบเลยล่ะ เมื่อได้โชคดีในแบบต่างๆแล้ว พวกเขาจะส่งใบไม้โชคดีไปยังชั้นโชค ซึ่งมีเบฟ CEO มังกรแห่งความโชคดี
ดี
เธอสามารถดมกลิ่นความโชคร้ายได้ดีเลยทีเดียวแหละ พอเบฟตรวจสอบว่าไม่มีความโชคร้ายมาปนเปื้อน เธอก็จะนำความสุขมาสู่โลกมนุษย์ จากนั้นพวกหมูที่สร้างความรุ่งเรืองเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นคริสตัล
ก็
คราวนี้แหละที่แซมต้องไปขโมยมันมาให้ได้ แต่เธอก็เป็นมนุษย์ที่โชคร้ายที่สุด เธอทำมันหลุดมือ แต่แมวบ๊อบก็ขึ้นไปป่ายคริสตัลลงมาใส่กล่องได้สำเร็จ พอพวกเขาได้คริสตัลมา เจอรี่ก็ไปยังห้องหุ่นยนต์กระต่าย เพื่อเอาคริสตัลไปใส่ เพื่อให้มันเปิดการทำงาน ส่วนบ๊อบกับแซมก็ไปยังห้องควบคุม ระหว่างทาง แซมเลยถามบ๊อบว่าทำไมเราไม่เอาเหรียญโชคดีที่เห็นอยู่ไปให้แฮเซลล่ะบอกไม่ได้นะ
ทำ บ๊อบ
ไอเดียความโชคดีเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในคริสตัลก่อน แล้วค่อยเอาเข้าไปใส่เครื่องเสี่ยงโชค เจ้าเครื่องนี้น่ะ จะทุบคริสตัลให้เป็นผงโชคดีก่อน แล้วจะส่งไปยังเส้นทางโชคในโลกมนุษย์ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้มันจะทำงานไม่มีวันหยุด สีเขียวคือความโชคดีจากด้านบน ส่วนสีม่วงจะดึงความโชคร้ายจากด้านล่าง แล้วทางด้านเจอรี่ก็เข้ามาขโมยหุ่นยนต์กระต่ายได้สำเร็จ ส่วนบ๊อบกับแซมก็มาถึงห้องควบคุมบอกให้แซมรอตรงนี้นะ
บ๊อบ
ห้ามเข้ามาจุ้นจ้านเด็ดขาด ถ้าทำพังอีก รับรองว่าเราโดนจับได้แน่ๆ บ๊อบเขาเข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วโยนคีย์บอร์ด นี่แน่นายต้องไปเอาคีย์บอร์ดอันใหม่ซะแล้วล่ะ พอเจ้ากระต่ายไปเอาคีย์บอร์ดมันก็เสร็จบ๊อบสิคะ ในที่สุดเจ้าบ๊อบก็ได้ควบคุมจอยสติ๊กได้สำเร็จ ส่วนเจอรี่ก็เปิดการทำงานของหุ่นยนต์ได้เช่นเดียวกัน ถึงเวลาส่งหุ่นยนต์ไปยังโลกมนุษย์ เพื่อตามหาเหรียญที่ตกชักโครก ในระหว่างนั้นเองแซมสังเกตเห็นว่าหน้าจอของบ๊อบมันไปแสดงทุกๆจออยู่ด้านบนกระต่ายเริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแซมเลยเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้ากระต่ายโดยการร้องเพลง
พวก ยังดี
ที่เจ้าพวกนี้ชอบเต้นซะด้วยฮ่าฮ่าแผนเลยสำเร็จพอหุ่นกระต่ายกลับมาพร้อมกับเหรียญตัวกลายเป็นสีทองหมดเลยนะใครจะไปกล้าจับล่ะเจอรี่รีบไปหาถุงมือแต่เขาก็มาจับเอาเหรียญไม่ทันหุ่นกระต่ายถูกดูดไปที่ทิ้งขยะซะแล้วซึ่งมันเป็นชั้นกลางระหว่างความโชคดีกับโชคร้ายบ๊อบกับแซมรีบลงลิฟต์มาหาแต่แซมก็ดันไปกดลิฟต์ลงไปชั้นโชคร้ายโอ้โออะไรวะแถมลิฟต์ก็ดันปิดก่อนอีกซะด้วยพอเธอขึ้นมาได้เจฟผู้ควบคุมเครื่องจักรก็ได้พบกับแซมที่หลบอยู่เธอบอกว่าเธอเป็นแรบบิคอนเจฟเลยไม่สงสัยอะไรแซมเลยพาให้เจฟไปดูการทำงานหน่อยได้ไหมเจฟก็ยินดีพาเธอไปทัวร์บ๊อบก็มาหาหุ่นยนต์ในกองขยะแต่เจฟบอกว่าฉันเจอมันก่อนหน้านี้แล้วล่ะและมันก็มีเหรียญติดมาด้วยนะฉันเลยส่งมันไปชั้นบนแล้วอ้าวทั้งสองถึงกับหัวหมุนแล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะแซมเธอเลยตัดสินใจไปหามังกรมันเป็นทางเลือกสุดท้ายของพวกเขาแซมก็ได้มาหาเบฟในห้องทำงานและเบฟก็ได้กลิ่นของความโชคร้ายที่แซมตั้งใจติดมาที่รองเท้าเธอเลยสั่งให้กระต่ายน้อยรีบเอามันออกไปแซมเลยเริ่มบรรเลงเล่าความโชคร้ายในชีวิตของเธอให้ฟังเธอเข้ามาที่นี่ก็สร้างแต่ความวุ่นวายไปหมดไหนจะทำให้ห้องเก็บเหรียญพังแต่เบฟก็ไม่โกรธเธอเลยสักนิดแล้วยังพูดให้เธอฟังว่าในดินแดนแห่งความโชคร้ายมันโหดร้ายกว่านี้เยอะมันจะคอยทำให้พวกเขาไม่มีความสุขแซมบอกว่ามันเหมือนกับชีวิตของเธอเลยนี่แหละที่เป็นสาเหตุสร้างเหรียญแห่งความโชคดีขึ้นมาและเบฟก็ได้มอบเหรียญให้กับแซมบอกว่าให้พกติดตัวไว้อีกไม่นานความโชคดีจะกลับเข้ามาสู่ตัวเธอแซมกล่าวขอบคุณก่อนเดินจากไปทางด้านบ๊อบก็ถูกกัปตันจับตัวข้อหาขโมยเหรียญพอแซมเห็นแบบนั้นเธอก็ตามมาช่วยแล้วเอาเหรียญที่ได้มาให้กับกัปตันพร้อมกับบอกว่าบ๊อบได้ทำมันหายและเธอก็ได้เก็บได้บ๊อบเลยรอดตัวไม่ต้องถูกจับในประเทศบ๊อบถามว่าช่วยฉันทำไมล่ะทำไมเธอไม่เอาเหรียญไปให้แฮเซลก่อนไม่ได้หรอกนะฉันไม่ยอมให้นายโชคร้ายเพื่อให้แฮเซลโชคดีไม่ได้หรอกบ๊อบบอกมันไม่มีทางที่จะหาเหรียญได้อีกแล้วนะนี่มันก็เหลือแค่ชั่วโมงเดียวเองที่พ่อแม่จะมารับตัวแฮเซลแซมบอกฉันคิดแผนไว้หมดแล้วแหละเราก็แค่ไปปิดเครื่องโชคร้ายแต่เครื่องโชคดีออกไป
ส่วน ซึ่ง แถม ให้
พอพ่อแม่มารับแฮเซลเราก็ไปเปิดเครื่องกลับแค่นี้ก็เรียบร้อยว่าแล้วทั้งสองก็เริ่มแผนการไปจัดการปิดเครื่องผสมโชคร้ายบ๊อบสงสัยเลยถามแซมขึ้นว่าแซมทำไมต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้ด้วยแซมบอกว่าเธออยากให้แฮเซลมีครอบครัวที่ถาวรไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวและสิ่งที่พวกเขาทำมันก็ได้ผลแฮเซลได้มีครอบครัวแซมเลยคืนชุดให้บ๊อบและกำลังจะกลับไปยังโลกมนุษย์แต่ทันใดนั่นเองไอแห่งความโชคร้ายก็ได้ทะลุขึ้นมายังดินแดนแห่งความโชคดีทุกอย่างถูกครอบงำด้วยความโชคร้ายและร้ายไปกว่านี้คือคริสตัลแห่งความโชคดีมันก็ได้ถูกความโชคร้ายทำร้ายจนหมดสิ้นทำให้การเชื่อมต่อโลกแห่งความโชคดีกับโลกมนุษย์จึงถูกตัดขาดออกจากกันและในที่สุดเบบมังกรเธอก็ได้รู้ว่าแซมไม่ใช่แรบบิคอนเธอคือมนุษย์แซมบอกว่าเราต้องหาทางซ่อมแซมมันกลับคืนมาได้สิเพราะฉันอยากกลับบ้านแล้วฉันอยากกลับไปหาแฮเซลเบบบอกไม่ได้หรอกนะถ้าเราไม่มีโชคดีเธอคิดถึงบ้านแล้วอยากกลับไปแล้วบ้านของพวกเราล่ะพวกเราที่คอยสร้างความดีให้แก่โลกมนุษย์เธอน่ะไม่ควรมาที่นี่แซมรู้สึกผิดเธอไม่ได้ตั้งใจเธอแค่อยากจะช่วยน้องสาวให้สมหวังก็เท่านั้นแต่มานั่งทบทวนเรื่องราวทุกอย่างทั้งที่เธอมาอยู่ในดินแดนแห่งความโชคดีแสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจากความโชคร้ายหรอกนะมันเกิดจากตัวเธอเองทั้งหมดบ๊อบเข้ามาปลอบเธอน่ะเป็นคนดีหวังแต่จะให้คนอื่นโชคดีแฮเซลน่ะเธอไม่ต้องการความโชคดีหรอกนะแต่แฮเซลเป็นคนที่โชคดีที่มีพี่สาวอย่างเธอไงล่ะทำให้เธอซึ้งจนน้ำตาไหลพรากแล้วทั้งสองก็ได้หาทางแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองจึงลงมายังดินแดนแห่งความโชคร้ายพวกเขาได้พบกับรุดดี้ซึ่งพวกนี้เป็นเพื่อนของบ๊อบเองบ๊อบบอกกับเพื่อนว่าตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือเส้นทางโชคเกิดความเสียหายหนักเครื่องเสี่ยงโชคพังหมดพวกเราเลยมาตามหาเศษคริสตัลแห่งความโชคดีเผื่อมันจะตกหล่นมาแถวนี้บ้างรุดตี้บอกกับเพื่อนว่าเขาเนี่ยได้เก็บมันไว้อยู่ตอนที่เครื่องมันพังครั้งก่อนนะเขาได้เก็บมันไว้ใส่ขวดโหลแล้วเอาไปเก็บไว้ในเครื่อง Lucky Shot เพื่อพวกเขาจะได้พบกับความโชคดีบ้างรุดดี้ได้มอบเศษคริสตัลให้กับทั้งสองพร้อมกับบอกว่าถ้าอยากให้พวกฉันขึ้นไปช่วยบนนั้นก็ได้นะแซมบอกขอบคุณและพาเจฟขึ้นมาหาเบฟด้วยพวกเขาเอาคริสตัลโชคดีกับโชคร้ายมาให้บางทีน่ะมันอาจจะแก้ไขเครื่องส่งโชคให้เราก็ได้เบฟสงสัยว่าเธอเอามาจากไหนแซมบอกว่าฉันน่ะได้มันมาจากดินแดนแห่งความโชคร้ายพวกเขาใจดีมากเลยพวกเขาได้แบ่งมาให้เราด้วยต่อมาเบฟเลยหลอมคริสตัลโชคร้าย1ก้อนโชคดี2ก้อนเจฟบอกว่าส่วนผสมมันต้อง1 ต่อ 1นะเธอทำแบบนี้ทำไมนะซึ่งเบฟเธอก็ไม่ต้องการความโชคร้ายอีกต่อไปแต่แซมบอกว่านี่มันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าบางคนก็ต้องการมันแซมเลยอุ้มคริสตัลแห่งความโชคร้ายลงไปใส่เครื่องเบฟขัดขวางเธอแซมเลยบอกให้เบฟดูคนที่ขึ้นมาช่วยพวกเขาในครั้งนี้ มีแต่คนในดินแดนโชคร้ายทั้งหมดนะ คุณไม่ต้องกลัวมันหรอก บางทีน่ะ โชคดีกับโชคร้าย มันก็อยู่ด้วยกันได้ เบฟก็เลยยอม และแล้วทุกอย่างก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิม และสิ่งที่แซมทำไปทั้งหมดก็ประสบผลสำเร็จ แฮเซลมีพ่อแม่คนใหม่มารับไปเลี้ยงดู จากนั้นทุกคนก็ลงมายังดินแดนแห่งความโชคร้าย แล้วเอาคริสตัลโชคดีมามอบให้ เพื่อเป็นคำขอบคุณ และแมวบ๊อบก็ขอไปใช้ชีวิตกับแซมที่โลกมนุษย์ ไปเป็นครอบครัวเดียวกัน แฮเซลก็ได้ครอบครัวใหม่ที่มีความสุข และวันหยุด แฮเซลก็จะมานอนที่บ้านของแซม จบแบบ happy ending สวัสดีจ้า